มันดีมันน่าเรียน
โคตรชัด
ขนาดได้
สวัสดีครับ
พอจริงๆไม่ให้เรียนเลย
ไปเขาเขียวกันครับ
เข้าฟรี
ไปถ่ายตัวเองนะครับ
สวัสดีครับเห็นไหม
แพง
สวัสดีครับโอเค ไปกดดู
ผม
ครับ
มีไอ้
ทุกคน
ถึงเขาเขียวแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
จิงโจ้เขาบอกเราไป
จิงโจ้แค่จิงโจ้
อ๋อศูนย์อาหารจิงโจ้
ไปจอดเราจะเอารถ
จิงโจ้
จอดที่ศูนย์อาหาร
นี่ไงทุกคนนี่ครับ
นี่ครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ดูดิ เห็น เชาเฉียวเลยเห็นเป็นชาวช้างเลย
กล้องถ่ายไป
ครับ
ไอ้กล้องไม่มาวันเนี้ยเฮ้ยไอ้พวกกล้องพวกอะไร
มันมี
ไหนวะ
บินฟบเลยดูแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
ได้เอาขากล้อง
บินฟบเลย
ตรงใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องมาครับ
ต้องเอา
มั่งครับมั่ง
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
นี่ครับ
อ๋อรถไอที
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นอะไร
ศูนย์อาหาร
คุณว่าไงนะครับ
ช่วยหาศูนย์อาหารให้ผมเลยครับ
ศูนย์อาหารนะครับ
เซเว่นนะ
เซเว่นแล้วครับ
ข้างหน้า
อ๋อเดี๋ยวใช้นี่นะ
เซเว่น
ครับผมคุณชิชัยว่าไม่ใช่นี่
เซเว่น
แล้วทิ้งขยะด้วย
จิงโจ้เจอแล้ว
นี่ครับจิงโจ้คนเต็มเลยนะ
เฮ้ยนี่มันเมตาเอ็กนี่หว่าพวก
ปิดหน่อย
ไอซ์เฮอร์ส แม่ไปไหนแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วคุณไปบังอะไร
ไหนมั่งมามั่ง
ครับ งั้นน่าจอดได้แล้วนะ
บอกอะไรคนดูนะครับ
หมูเด้งครับ ไปดูหมูเด้งกัน จะถ่ายกันทำไมเนี่ย
นั่นเลย
ไปดูหมูเด้งกัน
ครับ
มันไม่มีหมดแบบบัวที่ข้างหน้าข้างหลัง
ไม่มี
ข้างหน้าข้างหลัง
ไม่น่ามี หัวมึงมันเป็นสีน้ำตาลนะ
ผมหล่อครับ
เราอยู่ที่สวนสัตว์
เสือ
เขียว
สวนเสือ
สวนเสือศรีราชานะ
ใช่ครับผมอยู่ที่สวนเสือ สวนเสือมีหมูเด้งด้วยนะ
ใช่ครับ เราไปเจอสัตว์กันแล้วเราค่อยถ่ายเรือวยาว
ยาวๆเลยวะ แล้วเราก็ speed up เอา
เห็นนะ โอเคถ่าย
time lapse ขอบคุณครับพ่อ
ไอที่แม ปมา โชว์ให้ดู
มันกลับหัวไปเนี่ย เออว่ากลับหัวกูถึงรอบอ๋อมัน กลับหัวกูกลับหัวมันเอง
ไม่ก็กลับหัวอีกเหมือนเดิมอ่ะ มองไม่เห็นมองไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ เอาละ
ต้องดูในกล้องไอ้มั่ง เดี๋ยวเราจะเอาสองกล้องนี้ขึ้นคู่กันเลยใช่ไหม
อืม
งงอีก
คำเดียวเลย
ดูจะลบก๊อปเนี่ย
ตรงนี้แหละมั้งหมูเด้ง
ลานลบก๊อปเนี่ยนะ
ตรงนี้แหละมั้งเนี่ย
หมูเด้งตัวสีขาวนี่
ก็ ใช่ ก็
ว่าน
ทูน
ที่
ฟูน
5
เฮ้ยฟังฟังโอ้ยฟัง
7 8
กูยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลยวันนี้
นะครับดูว่าเราจะเจอสัตว์ตัวนะครับฝั่งนี้นะครับ
โอ้
โอ้ย
ก็
ก่อนเลย
ไอ้มีรถไฟด้วยภูมิ ไอ้ภูมิ
รถไฟไหนรถไฟไหน
รถไฟ
รถไฟไหน
อันนั้นกวางนะพ่อไปเลี้ยวไปดูกวางสิคะ
รถไฟด้วยนะข้างหน้าเรา
ไป
เอาพ่อเลี้ยว
หมูเด้งหลับอยู่ป่ะตอนนี้นี่พ่อกวางอยู่เนี่ย
ทางเดินชมสัตว์
โอ้โหเสียงโคตรดัง
มี
แต่ว่าพ่อขับเป็นอยู่นะ
จากนี้เราเดินไปก็
เอา
ตัด
ไม่เคยเดินทำไมล่ะพ่อ
ไม่เป็นไรแม่
เดินเขา
ชิว
ชิวๆนะฮะ
อ๋อมีรถไฟด้วย
รถไฟฮะรถไฟ
ไป ตัดกล้อง
ตัดอีกรอบนึง บ้างบรรยายอะไรนี่คือสัตว์อะไรฮะ
ฮิปโปโปเตมัสค่ะ
ไม่ใช่
เสียงแบบไม่ใช่
ไม่ใช่
ลงไปหมูเด้ง จะลงไปไหมแม่ หมูเด้งอยู่ตรงไหน ตอนนี้คือเราอยู่ที่อันนี้กวางชื่ออะไรไอ้ภูมิไปแทน
กวางเรนเดียร์นะฮะ ให้คนดูดูแผนที่หน่อย นะครับ ก็ยังงงๆกันอยู่นะครับ
รู้ว่ามันชื่ออะไร
ละมั่ง
เป็นมั่งนะ
เป็นในมั่งนะฮะ
ละมั่งนี่ไง
พันพม่า
ภูมินี่ละมั่งอยู่นี่
ละมั่ง
ปึ๊บฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัสค่ะชื่อว่า มูมู
ก็น่าจะลงไปมั้ง
นะฮะตรงนู้นอยู่เต็มเลย ไป คาปิบาร่า นี่ฮะโอ้นอนกันเต็มเลย นี่ แล้วก็เสื้อแดงเนี่ยที่เดินอยู่ก็คาปิบาร่าใช่ไหม ไม่หยุดดูหน่อยมั้ง
นู่นนะภูมิ
ฮะ
นู่น
โอ้
อีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วไอ้ภูมิ
เออแป๊บเดียวเอง
ไม่ไกลหรอกไม่อะไร
เฮ้ย
ไม่ตัวละ
แล้วทำไมบิลลิงไปอยู่นั้นวะ เพื่อนมันไม่ใช่เหรอ
โชคดีที่มึงใส่แมส
อะไร
กินหอมมาก
กูกินทะลุแม็กบอกเลย
เอาละ
นะฮะที่นี่
ทำไมหมูเด้งกูตัวโตจังวะ แม่มันบังอยู่มั้ง
แม่บัง
เออแม่บัง
อ๋อถ้าคนไปยืนมุงตรงนั้นน่ะแสดงว่า
แม่นอนบังอยู่
แม่นอนบังอยู่ตายห่าฮะ นอน บังไม่ให้กูดูด้วย เอามาเลย3 2 1 3 2 1
ว่าอยู่เฉยๆหันมาทำไมเนี่ย
ครับ 3
ภูมิ ดูในกล้องภูมิ
ถ้าอยู่เฉยๆก็หันต้องบอกว่าให้หันถึงจะอยู่เฉยๆ
ภูมิดูในกล้องก่อน ชัดเจน
เออ
ไม่เห็นหน้า
นั่นแหละครับหมูเด้ง ตัวต้องง่อยนิดนึงนะ
อะไรนะก่อนถึง ไอป่าไอหุบเสือป่าน่ะแวะดูจิงโจ้แคระด้วยนะ
ทำไม
จิงโจ้แคระ
ให้ลงไปแวะดูจิงโจ้แคระ
อ๋อ มันหลับอยู่อะดูไม่เห็นคนมั้ง
นี่ไง โอ้โห คนตาไม่ดีจะนึกว่ามันไม้นะฮะ
มึงทุกคนครับทุกคนคิดว่าเขาเกาะอยู่ประมาณกี่ชั่วโมง
กว่าจะเอามือออกได้เนี่ยกูว่าใช้เวลาเป็นวันว่ะ
โอ้ อ่ะ แล้วเขา
ยืนรอเฉย
ไม่ไหวแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
เออ ไป หมดแล้วมั้ง สล็อต4 นิ้วนะฮะอันนี้ โอ้
วันนี้กูฮึดสุดแล้วกูไม่เหนื่อยเลย
กูเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ฮะ
เออลิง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  เดี๋ยวยุ่งกับมัน
กูไม่มีของอะไรให้มึงรักหรอกกูจะรักมึงแทน
เนี่ยลิง เล่นกับมันเต่าเต่าเต่า เต่า นี่อ่ะเต่า สวัสดีครับ ครับ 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 สารคดี
ตามแหลมครับ
เออ
รอเลยนะ
แล้วก็มีเต่าตัวหนึ่งตรงนี้
อยู่ตรงนั้นแหละมั้งตรงนั้นแหละมั้ง
ในน้ำไม่
มันเชื่อม
ใช่
นั้น
เนี่ยตรงนี้ในนี้เป็นถ้ำเลยเว้ย
อยู่ตรงนี้
เออ เนี่ยกูมาถูกเวลาด้วย ฮัลโหล ที่เต่าเฉินฉาง อ๋อ เต่าอะไร
อันนี้เตอร์
ใช่เหรอ รูปดูน่ากลัวมากเลย
เพียบเลย
เต่าเต่าเพียบเลยนะฮะ
ตรงนี้เป็นแหล่งของเต่า
หุ่นเต่าเนี่ยมันมีชีวิตไหมวะ
โอ้เพียบเลยมึง
โอ้โห
เต่า
มองไกลๆนี่กูเห็นเป็นเปลือกหอยนะ
เต่า
เออ
เต่าแก้มแดง อย่างเงี้ยปล่อยบ่อยแล้วนะ
เต่าแก้มแดงนะ
นี่ไงไอ้ภูมิเต่าเผือก
อะไร คือ
สีขาวเนี่ยนะมึงเห็นป่ะมึงซูมเข้าไป
เต่า
ไม่มีความรู้เลยว่ะ
เต่าเต็มไปหมดเลย
เต่าลายตีนเป็ดน่าสนใจ
เต่า ช้างคอยาวๆ
ตรงนี้ไงตรงนี้ไง จำได้ป่ะภูมิตรงเนี้ย
<laughs> ทำไม
นี่ไงภูมิที่เรามาหาหมอดู
อ๋อ <laughs> เราไม่ได้เจอฮิปโปโปเตมัส
แดด
เราไม่ได้เจอเลยเลย
ม้าลาย ม้าลายลายสีขาวไม่ใช่
แล้วก็มีอะไรไหม โดฟามิงโก้เหรอ เออสีฮ่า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 ไม่ใช่
ไม่เป็นไรฮะ ได้อยู่
นอนเลยครับนอนเลยครับจังหวะนี้
รอครับ
มีตัวเดียวนะ ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราจะเข้าไปดู
นี่ไงมึง
กรงนกโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ
ไม่รู้อะ
นี่ไงมีบอกอยู่
ไปเข้าไปกรงนก
นี่ฮะขาวโจ้เลยป้ายขาว
มาครับเดี๋ยวผมนำทางเองเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผมมีใบพัดนะครับ
ไปกรงนก เคยมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
แต่กรงมันใหญ่มากเลยนะ
โดนเลย
สัตว์
อันนี้ก็คือโอ้โห
โอ้โห ไอ้ก็ใหญ่กว่าไอ้นี่อีกอะ ที่เราเล่นอะแบ็คโฮอะ
โอ้โห ไมโครมึงตักออกไปได้เลย
เนี่ย มาดูพลานะ
ถ่ายข้างบนเลยครับถ่ายข้างบนนะ
มันเห็นถ่ายแล้ว เอาจริงอุ้ย ไอสัตว์ เปิดเผยเลยโอ้ my god
ไม่เคยเข้ามาอย่างมอง
มันใหญ่มากอะ
ถ่ายรอบๆเลยถ่ายมึงถ่ายรอบ
เชี่ยใหญ่จริง
มาทุกคนมาเรามาทำภารกิจกันนะครับภารกิจคุณคิดได้ไหม
เออ ไม่เราจะปิดคลิปในนี้เลย
เอา ตอนนี้เนี่ยยังไม่ดูตีเสียเลย ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
จบไอ้ผมถ่ายแล้ว
อ่า
เราจะได้เจอตอนไหนบ้าง มึงถ่ายรวมๆกันทั้งหมด
กูว่า
เฮ้ยนี่อันนี้อยากดูนะ
นกยุงอะได้เจอแน่นอน
ไป
ไปสะดุด
เราไปตามหา ถ่ายน้ำปกกัน
สวยฮะสวยมาก
เอาหน้าปกคลิปไหมนี่ กูถ่ายเป็นหน้าปกคลิป
ถ่ายอย่างนี้ได้ เนี่ยเห็นมั้งเนี่ยตรงเนี้ย
ถ่ายกูนะถ่ายกูนะ ลงไออีเลย ไออีคืออะไรวะไอซี
ไอเอล
คือ โกโกกัง ไป
<laughs> โดนเหมือนกูเลย
ไปเองพัดเลย เอาไปเดี๋ยวกูกลับมาที่เดิมมึงไปกัน
เดี๋ยวกูเดินตามไป
เดี๋ยวกูเดินออกขวานะผม เดินออกขวาไป หานกยูงอินเดีย ไง ไม่เจอนกยูงอินเดีย
อ๋อนี่สุดดงแล้วฮะ
สุดตรงของฝั่งนี้ละ อ๋อ ยังไม่เจอนกยูงอินเดียเลย นี่ครับนกยูงอินเดีย นี่ก็น่าปกคลิปได้
เดี๋ยวกูลงไปอยู่นี้ ไม่อยู่นี่อยู่กูลงไปเดินไป
อ่ะ
เนี่ยแล้วกูเดินลงไป
นี่อัน ขวา
ว้าวอ่ะ
เดินลงไป ไม่ใช่อย่าพูด ถามแลบ ยังหานกยูงอินเดียไม่เจอเลยโม นกยูงอินเดียอยู่ไหน เฮ้ยนกยูงอินเดียปะ
เฮ้ยใช่ป่ะ
เฮ้ยแต่สวยนะ มันแต่ลุง
มันจอมชุดจีนเลย
ไงต่อ โอ้ไก่อย่างนี้ไม่เคยเจอ อันนี้คือตอนเราอยู่สูงๆมันก็ลมก็เย็นดีนะ ค่อยๆเดินแล้วกันไม่รีบ เพราะเริ่มเหนื่อยแล้ว มึงพัดไปมึงพัดไป อันนี้นกพิราบธรรมดานะ เฮ้ยใช่ปะ ใช่ปะ
เขียวนกเขาเขียว เร็วใช่ไหมนกเขาเขียว
ทำไมเป็นนกประจำที่นี่อ่ะ
ใช่
นกตัวแรกเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง สังกะสี
เหี้ยอะไรครับจ๊ะ ร้อนใจหาย
เลี้ยวซ้ายไหมซ้ายเนี่ย เพราะเรามาจากทางขวาไงยังหานกยูงอินเดียไม่เจอเลยครับ อ๋อโดมก็เป็นแบบ
จะขาย
แต่มันดูสวยนะ
ใช่ ต้องดูจากข้างบนถึงจะสวย
มึงจะให้กูบินขึ้นไปเหรอ กูไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะเว้ย
เพื่อ มองจากข้างล่างแล้วมองขึ้นสูง ไอ้เหี้ยเดินเดินตั้งนาน
อะไรอ่ะ นี่หาครับผมนกยูงอินเดียอยู่ในนั้นครับ
นกยูงอินเดียอยู่ตรงนี้ครับ
แต่อันที่แรกที่เราทำนั้น
เออ ยังไม่ได้อยู่ในโดมด้วยเออต้อง
เอ้ยนี่มึงเอากล้องเข้ามาตรงนี้
ดูผ่านกระจกเลย
ลองถ่ายนะ
โอ้ติดนะเห็นไหมเห็นไหม โอ้แสงอ่ะ มันจะเห็นเลยวะ เอาเป็นว่าเราเจอแล้ว
นกยูงอินเดียเจอแล้ว
เออ
มีคนส่งผิดครับแม่งไม่อยู่ในกรง มันไม่ได้อยู่ในโดมนะครับ
เออ
อยู่ข้างนอกโดม
ใช่
อยู่บ้าน มึงว่ามันจะออกมาตรงไหน เหมือนเมสซี่ไหม เมสซี่ ตอนที่มันทาบทาบ
ใช่ไหม
อะไร ที่จะสูญพันธุ์อะนะ แป๊บหนึ่งภูมิ มึงเห็นตัวหน้าไหมภูมิ อยู่ข้างใต้ใต้ขอนไม้ ไปอยู่นี่ละ อยู่นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวภูมิมาแล้ว ไม่น่า
ตอนนี้เรากำลังจะเราจะไปไหน เราจะไปไหน
ไปศูนย์อาหารครับไปกินข้าวเที่ยงกัน
ครับผม
มันก็จะขับไปกันได้นะ
ไปคลิปยังไม่จบใช่ไหมครับ
เอายังอ่ะ
ตัดจบเลยไหมหรือยัง
น่ากินน่ากิน
เฮ้ยมันเป็นทางนี้
น่ากินสุดๆบ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน